สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง PLODNEE นะครับ สำหรับวันนี้ก็มีข่าวสารข่าวดีมาแชร์ให้กับทุกท่านได้รับทราบนะครับ เมื่อทีมเศรษฐกิจของรัฐบาลได้ออกมาเผยว่า ตุลาคมนี้จะมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ หลังโควิดเริ่มคลี่คลายนะครับ โดยมีทั้งโครงการใหม่และก็โครงการเดิมนะครับ เดี๋ยวไปดูในรายละเอียดกันนะครับ ว่าจะเป็นแบบไหนกันบ้างนะครับ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับหากคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากช่วยแชร์เพื่อนท่านดูเยอะๆนะครับ ใครมีข้อสงสัยอยากจะสอบถามเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ สุพัฒนพงษ์เล็งใช้มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจตุลานี้หลังโควิดคลี่คลายนะครับ นายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชาว์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานกล่าวว่านะครับ จากสถานการณ์โควิดที่ผู้ป่วยลดลงต่อเนื่องในขณะที่ทีมเศรษฐกิจของรัฐบาลกำลังประเมินสถานการณ์ในเดือนกันยายนนี้อย่างใกล้ชิดนะครับ หากจำนวนผู้ติดเชื้อยังทรงตัวและไม่มีคลัสเตอร์ใหม่ๆที่มีผู้ติดเชื้อจำนวนมากเพิ่มขึ้นอีก ถึงเวลาที่จะเริ่มกระตุ้นเศรษฐกิจ ซึ่งจะเริ่มในเดือนตุลาคมนี้เป็นต้นไปนะครับ สำหรับมาตรการที่จะใช้มีทั้งนโยบายที่เป็นนโยบายใหม่และนโยบายเดิมโดยนโยบายเดิมเช่นโครงการคนละครึ่งหรือนโยบายกระตุ้นการท่องเที่ยวที่ยังมีอยู่นะครับ โดยมีการขยายระยะเวลาออกไปก็ยังดำเนินหน้าต่อไปตามนั้นนะครับ หากดูสถานการณ์ในขณะนี้เป็นไปได้ด้วยดีนะครับ ประชาชนดูแลตัวเองดี ก็คิดว่าถึงเวลาที่เราจะต้องกระตุ้นเศรษฐกิจ โดยจะเริ่มต้นในเดือนตุลาคมนี้เลยนะครับ โดยนโยบายทุกอย่างอยู่ในลิ้นชักอยู่แล้วนะครับรอเวลาที่เหมาะสมที่จะเอาขึ้นมาใช้ได้แค่นั้นเองนะครับ นายสุพัฒนพงษ์กล่าวนะครับ ยังกล่าวต่ออีกว่านะครับ ตอบคำถามประเด็นเศรษฐกิจในปี สองห้าหกสี่ จะยังขยายตัวได้หรือไม่ ก็ประเมินว่าจะขยายตัวได้ยังมีบางส่วนของเศรษฐกิจที่เติบโตได้อยู่นะครับ ส่วนประเด็นข้อเสนอจากภาคเอกชนและธนาคารแห่งประเทศไทย ให้กู้เงินเพิ่มเติมเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ นายสุพัฒนพงษ์กล่าวว่ายังไม่มีความจำเป็นที่จะต้องกู้เงินเพิ่มในขณะนี้ เพราะเงินกู้ที่ยังมีอยู่ยังเหลืออีกกว่า สี่แสนล้านบาทนะครับ ก็มีแน่นอนนะครับ มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจรอบใหม่จากรัฐบาลนะครับ หลังโควิดเริ่มคลี่คลาย โดยใช้เงินกู้ที่มีอยู่กว่า สี่แสนล้านบาทนะครับ ก็ต้องรอดูเดือนตุลาคมนี้นะครับ ว่าจะเป็นโครงการแจกเงินเพิ่มเติม หรือจะเอาโครงการพวกเราชนะกลับมาใช้อีกครั้งนะครับ เพราะว่าเยียวยารอบที่ผ่านมานะครับได้แค่ ยี่สิบเก้า จังหวัด รอบต่อไปนะครับ น่าจะกระตุ้นเศรษฐกิจทั้งประเทศ ก็อยากจะให้ได้กันทั่วถึงนะครับ ไม่ใช่แจกแบบล็อกจังหวัดจ่ายแบบล่าสุดนี้นะครับ เพราะว่ายังไงคนมันก็เดือดร้อนกันทั้งประเทศนะครับ ก็ต้องรอติดตามความคืบหน้าต่อไปนะครับ นี่ก็เป็นข่าวความคืบหน้าเยียวยานะครับ ที่นำมาแชร์ให้กับทุกท่านได้รับทราบนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ จะได้รับทราบข้อมูลข่าวสารอย่างทันท่วงที หากมีความคืบหน้าก็จะนำมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ